มาดูราศีธนูนะคะ ดูราศีธนูในเดือนสิงหาค่ะว่าเป็นยังไงชะตาชีวิตจะเป็นยังไงจะดีหรือว่าจะไม่ดีจะดีจะร้ายแบบไหนนะคะ ชะตาของคนราศีธนูในเดือนสิงหานี้นะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้ชาวราศีธนูนะคะ ตัวกิเลสเลยนะคะ ราศีธนู อันนี้ตัวกิเลส เดวิลเนี่ยไม่ใช่ว่ากิเลสแล้วจะเป็นกิเลสตัณหา กิเลสหมายถึงอยากได้ใครดี อยากมีนั่นอยากมีนี่ เดี๋ยวดูซิว่าจะดีไหมนะคะ กิเลสตัวเนี้ยจะทำให้คุณมีความทุกข์นะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้คุณอย่าไปอยากได้ซื้ออะไรเงินผ่อนหรือไปสร้างหนี้สร้างสิน อย่าไปมีกิเลสอยากได้อะไรมันจะทำให้คุณเศร้าและมีความทุกข์เดือนนี้ยังไม่ใช่ฤกษ์ได้ชัยของราศีธนูนะคะ แต่ชะตาชีวิตของคุณนะ มาอยู่ทางกิเลสแสงอาทิตย์เนี่ยนะแสงอาทิตย์ชะตาชีวิตของคุณทำดีกับพ่อกับแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยคุณจะมีแสงสว่างถึงคุณจะมีตัวกิเลสเป็นที่ตั้งนะ คุณบางครั้งคุณก็ สองคทาเนี่ยคุณต้องมองการไกลคุณเป็นคนมีคนหนุนหลังนะเหมือนพ่อแม่หนุนหลังเลยชะตาชีวิต ไพ่นี่ดูแค่เดือนเดียวนะคะถึงกิเลสมาอยู่ตอนนี้ ตอนนี้คุณอย่าไปตัดสินใจซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรแต่ถ้าซื้อมาก่อนเนื้ออะไรมาก่อนไม่เป็นไรถ้าตอนนี้ไม่ให้คุณริเริ่มทำเรื่องกิเลสนะคะไม่ให้คุณแล้วจะมีปัญหานะการเงินของคุณเนี่ยนะหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญมาอยู่ตรงตัวกิเลสเนี่ยก็หนุนไงกิเลสนี่คือตัวหนุนการเงินคุณจะดีแต่ว่าถึงคุณจะดีเรื่องการเงินคุณก็อย่าไปลงอย่าไปทำอะไรคุณจะมีเรื่องมีปัญหาให้ลำบากนะคะแฮงแมนเนี่ยคุณบางครั้งคุณตัดสินใจไม่ถูกนะหรือว่าคุณจะ อะไรที่ทำงานคุณเริ่มหงุดหงิดนะที่ทำงานคุณเริ่มหงุดหงิดเริ่มมีปัญหาคุณจะตัดสินใจยังไงคุณ อันนี้ดีหน่อยอันนี้เรือสีอันนี้ดีนะคะเรือสีถือไฟนะเรือสีอันนี้ส่องไฟส่องสว่างพยายามคุณสลัวมืดมัวเนี่ยอะไรจะเดือนสิงหาเนี่ยรู้สึกขัดใจ กับที่ทำงานน่ะใครพูดอะไรก็ไม่ถูกหู ที่ทำงานน่ะเหมือนจะเป็นอุปสรรคไปหมดอะไรเงี้ยเพราะใจคุณหมกมุ่นใจคุณกระตือรือร้นดิ้นรนอะไรเงี้ยแต่ว่า กิเลสนี้มันดีตรงที่หนึ่งมือของคุณเนี่ยเงินทองมันก็เข้าดีอะไรก็เข้าดีเงี้ยแต่คุณก็จะอย่าไปเอาไปซื้ออะไรแล้วแต่เพราะมีแสงอาทิตย์อยู่ให้คุณทำบุญทำทานทำให้ บรรพบุรุษและชีวิตคุณก็จะรุ่งเรืองด้วยการเงินการทองนะคะเพราะเรือสีเนี่ย ส่องไฟเพราะคุณเนี่ยมีแสงสลัวเรือสีก็เอาไฟมาส่องให้คุณก็ดีคุณเป็นราชินีที่ซื่อตรงหนึ่งดาบคุณจะมีคนที่เที่ยงตรงเข้ามาในชีวิตหรือว่าราชินีหรือว่าเหมือนเจ้านายเนี่ยนะเป็นคนซื่อตรงจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานแต่มีเจ้านายที่ซื่อตรง ถือตาชั่งถือหนึ่งดาบคงความยุติธรรมจะมีเรื่องมีอะไรก็จะมีคนฟ้องความยุติธรรมให้คุณนะคะ โอ้คุณมี ดินน้ำลมไฟอยู่เลยนี้นะคะคุณมี ดินน้ำ special เนี่ย แล้วคุณมีดำน้ำเดินไพ่ special ของคุณเนี่ยก็คือดินน้ำลมไฟมีถ้วยนะมีถ้วยมีดาบมี และแถมยังมี เนี่ย มี8อยู่เลข8อยู่ข้างบนเนี่ยชะตาชีวิตเนี่ยอำนาจคุณทำดีเนี่ยคุณจะได้ดีมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเหมือนมีเทพประจำตัวคุ้มครองให้ความสำเร็จให้อะไรของคุณดีๆนะ คุณมีกิเลสที่ส่งผลที่ดีคุณไม่ต้องเศร้าไม่ต้องเก็บตัวคุณต้องสื่อสารให้ดีไม่ว่าจะเพื่อนจะครอบครัวนี่อะไรคุยให้ดีๆเพราะคุณชะตาชีวิตเนี่ย special จะมาเปลี่ยนชีวิตของคุณนะ Magician เนี่ย Magician เนี่ยกับ Intelli เนี่ย จะมาเปลี่ยนชีวิตของคุณเนี่ยเหมือนเทพนะเทพก็คือพ่อพิฆเนศนะเนี่ยมาเปลี่ยนชีวิตของคุณเนี่ยเป็นราชินี9เหรียญการเงินคุณอุดมสมบูรณ์การเงินมาใกล้แสงอาทิตย์แนะนำคนเกิดพิจิเนี่ยให้ทำบุญให้บรรพบุรุษ ถวายสังฆทานให้บรรพบุรุษแสงสว่างจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรนะคะกิเลสก็เป็นตัวดีๆแต่ว่าเดือน ไม่มีตัวร้ายในตัวคุณกิเลสเนี่ยคือดี มีแต่ตัวเศร้าตัวเก็บกดเฉยๆนะตัวเนี้ย ตัวแฮงแมนนะคะในเดือนสิงหาเนี่ยคนเกิดราศีธนูเนี่ยนะคะ แต่ถามว่าไม่ดีไม่ใช่กิเลสตัวนี้คุณไม่ใช่เป็นกิเลสที่ว่าอุ้ยไปเรื่องผู้ชายไปเรื่องผู้หญิงมันไม่มีเลยมันมีแฮงแมนคุณมีกิเลสแต่คุณเก็บตัว คุณมีกิเลสคือความอยากได้คือดีคุณมีกิเลสคุณอยากได้เงินคุณอยากมีเงินแต่คุณก็มีไงเพิ่มการเงินแล้วคุณเนี่ยเพราะมีกิเลสเพิ่มการเงินถ้าคุณอดทนไม่ไปอะไรกับใครแต่คุณจะเป็นคนที่หงุดหงิดแฮงแมนจะเป็นคนที่ ไม่อยากยุ่งกับใครหงุดหงิดในที่ทำงานพูดอะไรไม่เข้าหูอะไรเงี้ยแต่คุณก็มีคนที่ยุติธรรมเพราะฉะนั้นให้คุณตั้งสตินะคะคุณตั้งสติเนี่ยมีฤาษีส่งไฟชี้ทางเดินของคุณเนี่ยเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนื้อชะตาชีวิตเนี่ยมาชี้ทางเดินให้คุณนะมาชี้ทางเดินให้คุณคุณก็ผ่านไปด้วยดีอะไรด้วยดีทั้งหมดนะคะของคนเกิดราศี ธนูเนี่ย สรุปก็คือเดือนสิงหาเนี่ยเป็นเดือนที่ดีของคุณจริงๆการเงินเนี่ยอันเนี้ยเหมือนเทพประจำชีวิตคุณเลยแสงอาทิตย์เงินแล้วก็ ดินน้ำลมไฟเนี่ยมีให้คุณพร้อม นะคะ เมเชียนเนี่ยมีให้คุณพร้อมเลย คือคุณไปไหว้พ่อพิฆเนศนะ ไปทำบุญให้บรรพบุรุษนะ ต่อเพราะมันมีกิเลสต่อส่งให้ได้เงินได้ทองนะคะใช้ชีวิตอย่างมีสตินะแต่ถ้าทั้งหมดเนี่ยคือดีแต่ว่าที่ว่าต้องให้มีสติเพราะว่ากิเลสนำชีวิตของคุณไงถ้าไม่มีตัวเดวิลนำชีวิตของคุณเนี่ย ก็จะไม่บอกได้ไพ่เนี่ยดีทุกอย่าง นะดีทุกตัวเลยเนี่ยคือเนี่ย จะเป็นดีก็ได้ร้ายก็ได้เดวิลแต่เนี่ยสองตัวเนี่ยมันทุกข์ไงทุกข์ร้อนเรื่องราวหงุดหงิดนอกนั้นดีทั้งหมดสรุปเนี่ยไพ่ดีมากนะคะแต่ดีมากผลที่ดีเนี่ยคือชีวิตคุณต้องตั้งสตินะคะ ราชินีแห่งความเที่ยงธรรมนะเทพเจ้า นะ ราชินีเหรียญ9เหรียญเลือดสี ให้แสงสว่างเงินอยู่ในมือของคุณคุณเป็นคนที่มีแต่โชคแต่ลาภก้อนใหญ่นะคะเนี่ยไม่ดีอยู่สองตัวเพราะฉะนั้นเรามีไม่ดีอยู่สองตัวเราจะต่อบุญใครเชื่อเรื่องนี้นั่นเรื่องนี้ไปทำบุญซิให้เจ้ากรรมนายเวรไปทำบุญให้บรรพบุรุษ อาจจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะคะ สำหรับคนเกิดราศีธนูโชคดีค่ะเดือนสิงหาดูแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ